สั่งโคมไฟมาติดตรงประตูทางเข้าหน้าบ้านสว่างดีมากเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นอันเล็กๆ แต่พอได้มาขนาดใหญ่กว่าที่คิดอีก มีโคมไฟ สิบ ดวงแล้วก็หลอด แอล อี ดี สี่ร้อยยี่สิบ หลอดเลย เป็นขายึดติดกับผนังแบบนี้จะเอาไปยึดกับกำแพงปูนหรือว่าจะเป็นเสาไม้ก็ได้ค่ะพอล่าจะเอามายึดตรงทางเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าแสงสว่างตรงนี้ไม่เพียงพอค่ะ โดยใช้สว่านเจาะรูกำแพงแล้วก็นำขาโคมไฟมายึดกับกำแพงนะคะ ชอบตรงที่สามารถปรับองศาได้ด้วยค่ะ ทำให้แสงสว่างส่องไปได้ไกลตามที่เราต้องการเลยค่ะ ที่สั่งมาเนี่ยจะเป็นขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์นะคะ พอฟ้ามืดแสงไฟก็ติดอัตโนมัติเลยค่ะ มีโหมดให้เลือกถึง สาม โหมด โหมดที่หนึ่งคือไฟจะดับเวลาที่ไม่มีความเคลื่อนไหว แต่พอมีความเคลื่อนไหวใกล้ๆก็จะติดอัตโนมัตินะคะ ส่วนโหมดที่สองจะติดแบบหรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่พอมีความเคลื่อนไหวใกล้ๆก็จะติดแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนโหมดที่สามจะติดแบบหรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาค่ะ แบบนี้ทั้งคืนเลยนะคะ แต่พอล่าชอบโหมดที่สองให้เป็นแบบหรี่แล้วก็เวลาที่มีความเคลื่อนไหวให้ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาที่มาเปิดประตูตอนกลางคืนจะได้สว่างชัดเจนค่ะ ความสว่างเนี่ยเกินคาดอยู่นะคะ แบบหรี่ก็ยังมองเห็นชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนตอนกลางวันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองเปิดปิดให้ดูนะคะ พอเปิดขึ้นมาสว่างจ้าเลยค่ะ สว่างไปถึงโรงรถเลย เหมาะสำหรับติดหน้าบ้านข้างบ้านที่มืดๆนะคะ แม้แต่ส่วนที่อยู่ข้างกำแพงยังสว่างเลยค่ะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์อีกตัวที่อยากแนะนำเลยนะคะ